คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ เพราะไม่มีโอกาส แต่แพ้เพราะขาดความสม่ำเสมอ เคยไหม เริ่มออกกำลังกายได้ 3 วัน หยุด 1 อาทิตย์ เริ่มทำคอนเทนต์ได้ 2 คลิป แล้วหายไป 1 เดือน สุดท้ายก็พูดกับตัวเองว่า คงไม่ใช่ทางเรา ทั้งที่จริง คุณแค่ไม่สม่ำเสมอพอให้มันออกดอกผลเท่านั้นเอง ความสม่ำเสมอคือพลังที่เงียบที่สุด แต่มหัศจรรย์ที่สุด มันไม่ได้ทำให้คุณเห็นผลในวันเดียว แต่จะเปลี่ยนชีวิตคุณภายในปีเดียว อย่าหยุด เพราะวันนี้ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาจเป็นวันที่คุณกำลังถูกทดสอบว่าคู่ควรกับผลลัพธ์แค่ไหน ในหนังสือคู่มือทำนายหน้า TikTok ด้วย AI เขาเล่าว่า คนที่ทำรายได้จริงจาก TikTok ไม่ได้เก่งกว่าใคร แต่เขาโพสต์สม่ำเสมอทุกวันจนระบบจดจำและผู้คนเริ่มจำชื่อเขาได้ อย่ารอแรงบันดาลใจอีกต่อไป จงสร้างพลังจากความสม่ำเสมอของตัวเอง วันละนิดแต่ทำทุกวันแล้วผลลัพธ์จะเปลี่ยนทั้งชีวิต กดติดตามหนทางแห่งแรงใจ แล้วเราจะโตไปด้วยกัน ทีละวันอย่างสม่ำเสมอ